ตกต่างกันไป ด้วยเหตุนี้ผู้มีความรู้ความสามารถสูง มีฐานะความเป็นอยู่และมีโชคมีโอกาสดีกว่าคนอื่น จึงควรถือเป็นหน้าที่ที่จะให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์ผู้ที่มีโอกาสน้อยกว่า
คนดูคง
โดยไม่ถือเอาความแตกต่างเป็นเครื่องแบ่งแยกหรือดูถูกเหยียดหยาม
เออ my god
เอารัดเอาเปรียบกัน รู้วิชาในระดับสูงจนมีความฉลาดสามารถ
คลิปลงสิ
พร้อมแล้วที่จะออกไปทำงานสร้างตัวสร้างฐานะ นับว่ามีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นอีกเป็นจำนวนมาก
ได้ละมั้ง
หากทุกคนจะได้นำความรู้ความสามารถที่มีอยู่
ได้แล้วนี่
มาปฏิบัติใช้ให้เป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นและสังคมส่วนรวมแล้ว
ได้แล้วนะ เนี่ยมัน
ก็เป็นที่หวังได้ว่าบ้านเมืองเราจะมีความร่มเย็นเป็นปกติสุขและสามารถพัฒนาให้เจริญมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอน
แบบหนึ่ง เออเนี่ย เนี่ย ที่นั่นเขากดเลี้ยงอ่ะ
สยามบรมราชกุมารี
ต้องมีสิ
พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
ไหนเรา วันนี้ถ่ายรูปกับเพื่อน ทำไมไม่มีเรา
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เออเนาะ <laughs> พอแชร์แล้วมันจะละ
เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดา
เย่
พระราชวังดุสิต
ขอบคุณ
พระราชทานพระราชวโรกาสให้ว่าที่ร้อยตรี
เสียงมาแต่ไกลเลยนะเสียงเราอะ
ผู้ใหญ่สำนักพระราชวังนำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย
เย่ เขียนไปก่อนเริ่มถ่ายทอดสดแล้ว เราจะได้วาดรูปสักที เราจะวาดทับเส้นมั่งวันนี้ วาดใครดี
ในโอกาสเดินทางมาเข้ารับการอบรมโครงการความร่วมมือ
ลิช ลิช สวัสดีนะเราเอง
การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน
<laughs>
สมเด็จพระเทพ
จะวางคอหรือจะคอต่อฟ้าเอาไง
สยามบรมราชกุมารี สิงหาคม
แป๊บนึงปิด stream ก่อนแหลก
ถึงวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอ้ แหลกมาก
และผู้จัดการอบรมโครงการดังกล่าวร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
โอ้ยเสียงแหบ
สยามบรมราชกุมารี
จะสอบแล้วว่า
พระราชทานโครงการความร่วมมือ
อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สอบ โอ้ my god
เพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆกว่าสิบ
เอิ่ม
เพื่อเป็นโครงการนำร่อง
เริ่ม
พัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน
เริ่ม โอ้ย
แต่ละประเทศ
เอา
ซึ่งหลังจากการฝึกอบรมในแต่ละครั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินและสิ่งของเพื่อสนับสนุนแก่โรงเรียนในด้านการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันการเฝ้าระวังทางโภชนาการ
ยี่สิบเอ็ด
ซึ่งคณะดำเนินงานจะติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนในแต่ละประเทศตลอดจนจัดการฝึกอบรมศึกษา
รู้สึกแบบ เหมือนแบบเขาเรียนแบบเพิ่มเติมไว้คือเรียนเพิ่มเติมแล้วคือแบบ
ของโรงเรียนที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการดำเนินงาน
ยังไงอะ เรียนแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอะ
ผู้แทนหน่วยงาน คณะบุคคลและลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
จำไม่ได้ไง ฮะอะไรเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง ม
มาเริ่มวาดมา
ี ผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคล
เราจะวาดใครดี
นำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่เอานันกันลันปะแล้วฉันไม่วาดตัวฉันแล้วเพิ่งวาดเสร็จไปและ
ด้วยความจงรักภักดี
stream มันเพิ่งขึ้น
พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรอาทิ
นานมาก
พสกนิกรจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
เอาอันไหนดี อันเก่าก็ไม่กล้าทำ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ไม่นางเอกเอ้ยพระเอกเอ๊ะ
ผู้บริหารและครูโรงเรียนบ้านวังหางแดงหนองหญ้าปล้อง
นางกิโตนางเอก
ขอนแก่น ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดสมุทรปราการ
นากิโตะ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลไร่โว่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี
ฉันไม่สนหรอก ฉันไม่คู่แข่งกับมัน
คณะพุทธสมาคมสามจังหวัดชายแดนใต้ ครูนักเรียนโรงเรียนประเสริฐวิทย์
ฉันไม่จิ้นนากิโตะ
ผู้บริหารและครูโรงเรียนเมืองสองคลองวิทยาคมจังหวัด
มา ทำนี้ก็ได้มา
ผู้บังคับบัญชาการ
โกวันนี้
และพนักงานทหาร
เออดันกันลันปะเอานากิโตะกับใครดี
โรงเรียนหมายเลขห้าสิบเอ็ดวัดสามพระองค์พร้อมด้วยเมืองชมรมคลองลาดพร้าว
พระเอก
ผู้บัญชาการกรมข่าวทหารบก
เออ ฮาชิเมะฮานากิโตะเขียนไงนะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความพยาบาลโรงพยาบาลนารายณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เออ เคเหรอ
เรียนโรงเรียนวิทยาลัยหก
นากิโตะเขียนไงวะ
อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ผู้เข้าอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชน
สอง เค เขียนยังไงอะ เขียนเป็นกับฮาชิเมะอะ
สถาบันพระปกเกล้ารุ่นที่
X
สิบสี่ สมาคมปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
<laughs> นางเอกด้วย อันนี้นางเอก
และโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี
นากิโตะนี่ไง
ชมรมคนไทยเชื้อสายเวียดนามจังหวัดชัยภูมิ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลสมุทรเหนือ
ฮะ
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
ระหว่าง
คณะครูจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง
เพลงกับ คนละเรื่องกันเลย มา ฉันคือคู่แข่งของนางใครจะไฟ
โรงเรียนที่สิบสองจังหวัดลพบุรี ผู้บริหารและพนักงานบริษัทนิธิเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
มาขอ เดี๋ยว
และบริษัทยูทูเนียจำกัด
ไปดูที่เฟซเอาแล้วกันนะทุกคน
เจ้าหน้าที่กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม
เฮ้ย
พร้อมด้วยเยาวชนในโครงการเยาวชนไทยหัวใจเดียวกันรุ่นที่สี่
โอ้ยฟ้าเขาฟิน
ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดชายแดนใต้ ได้แก่จังหวัดปัตตานีนราธิวาส
อืม
ยะลา และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ตลอดจนเครือข่ายอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาคณะศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการความขัดแย้งรุ่นที่หนึ่ง
ทำไมไม่มีคังอ่ะ
สถาบันพระปกเกล้า
ตายได้ไง ไม่ทำไมฉันต้องอ๋อไม่คังมันโดนประหารลืม
คุณวีระลานานกันบอกกันผม
เออลืมอยู่
รับ คุณสวัสดีครับ
เราก็ลืมว่าเราไปฆ่าอิบุกิแล้วก็ กิไม่ต้องว่าเราตัวร้ายยอมรับ <gasps> โอ้ my god ใครจับอะไรอ่ะ โคตรฟิน ดูดิ my god นะเออดันการลำปากเขายังไม่ได้ดูเลย ภาคสาม เดี๋ยวค่อยว่าเลย ใจเย็นนะทุกคน
พารากอนพบโปรโมชั่นพิเศษ
ทุกคนนี้มีอยู่คนเดียวใช่ไหม
โอเปิดตัวริทึมเอกมัยแปด สิบเอ็ดกันยายนนี้ชั้นหนึ่งสยามพารากอน
อืม <laughs> เออ พาดูใครกับใครเนี่ย พาดูใครกับใครเนี่ย <laughs> มาก ฮะ มีความยังไม่ได้ดูหนัง ทำไมหนังยังไม่ออก ทุกคนเรารอหนังอยู่หนังไม่มา มาใจเย็น ดูหนังไป คนแหลกอะฟ้าเขาบอกเลย อืม โอ้กระตุก โอ้ ทั้งสองอย่าง เราฟังเสียงก็แปลได้ เจอ ไม่งอ นะ เขาชอบซับซับซับ ไม่ได้ยินเสียงเพลงใช่ไหม หรือว่าได้ยินกันหรือเปล่า
แล้วคุณล่ะอยากสนุกกับ Vios แบบไหน ทดลองขับรับฟรีกระเป๋าเครทิปและพบข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบ กันยายนนี้
ผิวหอมทั่วเรือนร่างด้วยโลชั่นหอมใหม่มิสทีนไวท์สปาสูตรมะนาวคาเวียร์พรมเสน่ห์กลิ่นหอมของดอกไม้ยุโรปแปดชนิดชุ่มชื่นเปล่งประกายโลชั่นหอมมิสทีนไวท์สปาสูตรมะนาวคาเวียร์
ใคร ฟ้าใจเย็น ชัดเจน อิวอยากไปแอบเล่นมั่งจัง
ยอมให้คอลเลคชันสุดชิค
ซีซั่นหน้าด้วย
ฟรีถึง สิบหก พฤศจิกายนนี้ และซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ตัวละครเขาก็มีเขาอยู่แล้วไม่เปลี่ยนแปลง
เจ้าเดียวที่มาพร้อมรีโมทสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมสั่งระบบ
อะไรที่เป็นเขากล่าวว่าอยากอยากเป็นทีมหมอมากเลย
เชฟโรเลตโคโลราโดพลังขับที่วัดใจคุณ
อืม
พี่ภาคผู้แพ้ ถอดแว่น
ฟ้ารู้สึกเขาอยากอยากเรียนหมอมากเลย อีกหลายปี อิว ใครจับนมใครนะดูดิฮะ นายกิโตะจับนมฮาจิเมะอะ ตกลงใครรู้ใครละวะจำไม่ได้ ทำไมเขาไม่เห็นพระเอกเคบ้างอ่ะเอ้ยเมะบ้างอ่ะ น้ำลายไหลตามอ้าว น้ำลายไหลตามเอีย เลยแล้วถ้าเขาเอาแบบเป็นเฟรดดี้อะไรอย่างเงี้ย โคตรเข้า มั้ง เฟรดดี้แบบโอ้ โคตรเกลียด ทำไมน่ารักอะใครวาดวะ กลัวอะไรลูก เนี่ย ถ้าเขาเป็นนะเขาจะ เป็นคนอังกฤษหรือว่าอะไรคุยกับคนอังกฤษหรือไทย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทูเดย์ทูไนท์ตราโดนัท สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากปล่อยให้เจ้าชายอริยะโปรยเสน่ห์ทั้งขี่ม้ายิงธนูได้ใจสาวๆไปเยอะ คุณกฤษธรชักจะทนไม่ไหวขอเรียกคะแนนกลับคืนบ้าง
อืม
ด้วยการเข้าครัวโชว์เสน่ห์ปลายจวักจะชวนกรี๊ดขนาดไหนเราไปชิมเอ้ยเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็แสดงว่า
เมื่ออดีตเข้มข้นเร้าใจแต่ยุคปัจจุบันถึงขั้นตาหวานขึ้นตากันเลยค่ะ เมื่อคุณกฤษธรพระเอกหมากปริญพุ่งตัวบุกมาง้อโยติตานางเอกแพทริเซีย
ฟ้าแบบเสียว
ถึงที่สุดเจาะซากเมืองโบราณจันทปุระที่โยติตาทำงานช่วยพ่ออยู่ งานนี้คุณกฤษธรอาสาช่วยทำกับข้าวเพราะในเรื่องโยติตาทำกับข้าวเก่งมาก
ทำไมน่ารักจังคู่นี้
และเมนูที่กำลังทำก็เด็ดหวานมาก
เฮ้ย นางเอกน่ารักอะเขาชอบนางเอกมากเลย
ตามบทคุณกฤษธรต้องโดนสั่งให้หั่นพริกซอยกระเทียม แล้วโดนพริกเข้าตาก่อนจะกระบี่กันไปฉากนี้หมากปริญเข้าตาอย่าง
เกลียดอะ เฮ้ยนี่ตาแดงสองสีเลยอะชอบเหมือนเราเลย
เพราะคุณหมากปริญซอยกระเทียมรัวๆเจ้าตัวก็แถมมุกนอกจอทำเป็นหั่นกระเทียมมาแกล้งโดนมีดปาดนิ้วหายก่อนจะทำท่า I love you มาง้อนั่นเองงานนี้ทำเอาแฟนข่าวภาพเกินร้อยที่เกรงหลังหน้าผ่านฉากแบบนี้แบบไม่ต้องเทปก่อนจะหลุดหัวเราะกันทั้งกองเลยล่ะค่ะ
นากิโตะเป็น ลุกเหรอ
แล้วก็แบบแกล้งแหย่นู่นแหย่นี่ครับผมยังไงก็ ก็ต้องใจอ่อนบ้างแหละเออยังไงก็ต้องใจอ่อนบ้างแหละ
ฟ้าใจเย็นลูก
คือมันเป็นมุกที่แบบมันเสี่ยวมากค่ะมันมันแบบว่าแล้วมันไม่ได้มุกเดียวนะคะมันมีอีกแบบมุกกินน้ำอะไรด้วย
ตอนสองตอนสอง เสี่ยว ก็เป็นฉากที่น่ารักกุ๊กกิ๊กนะครับที่ฝากฉากสวยงามแบบนี้ไปด้วยครับ
เจ้าชายอริยะไม่กฤษธรก็ไม่ใช่อีกแล้วค่ะ
อ่า
เพราะตอนนี้หนุ่มหมากปริญขอเป็นตัวเองควงสองสาวนางเอกแพทริเซียกูและหยาดทิพย์จากละครสองภพสองชาติบ่วงอธิษฐานบุกรายการสามแซ่บเปิดฉากมาพบตากับสามพิธีกร
เกลียด
ข้าวให้แม่ไม่ต้องเอาช้อน
อาทิกาแมนพัชรศรีชมพู่อารยาและม้าอรนภางานนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนๆจะได้ถูกใจไปกับความน่ารักและเกรียนของหมากและหยาด
ทับเส้นผมนะ ทำไมคลิปมันไม่เริ่มเออ
ที่จะมาเล่าทุกความสนุกสนานของละครบ่วงอธิษฐานแบบ
แรกอะ
exclusive สุดๆเพิ่มเติมคือสามพิธีกรขอแจกโบนัส
มิตาระอิ
ให้แฟน เอ็น เค หมากคิมด้วยคำถามแซ่บๆเกี่ยวกับสาวคิมเบอร์ลี่เกาะจอรอชมวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนนี้บ่ายโมงตรงทางช่องสามและช่องสามสิบสามค่ะ
อีนี่ขึ้นอีกแล้ว โฆษณามันชอบขึ้น
โอ้โหโดนแซวกันทุกคนครับนะ
อ๋ออันนี้ไรอยู่
หนังนี่
ทั้งเราด้วยทั้งเราด้วยนะฮะก็พิธีกรก็แซ่บจากรายการเลยครับดู
เอาแกงส้มมาหยิบมาแล้ว
อืม
จากสีชุดและสีหน้าตาของสาวๆก็ผมก็เทปนี้สามแซ่บเทปนี้แซ่บแน่นอนครับยังไงก็แต่ละคนก็จะโดนเมาท์มอยเรื่องอะไรนะครับฝากดูด้วยครับ
ดูเลยกุ้งมาเนี่ย
โดนหยุดโทรศัพท์นะ
อืม ไม่เหรอ
บ๊ายบายเราลงคลิปแซ่บไปด้วยกันนะคะ
เออ
ส่วนช่วงหน้ามีเพลงใหม่จากเจ้าชายเปียโนโตศักดิ์สิทธิ์ที่เรา
อืมเบอร์น่าจะโทรมาแล้ว
ต้องไปดูนิดหน่อยว่ามีหวานใจมาช่วยตีกลองกันด้วยหรือเปล่า
เพราะทุกหยดให้แต่สิ่งดีๆ
สวัสดีฟ้า
มึงมีข้าวไง
ฮัลโหล
ขอแนะนำเมจิไฮโปรตีนนมโปรตีนสูงสูตรเกไลท์
คนมากินข้าวมาย่าขี้เกียจทำละ
ฮะ
ผสาน แอล คาร์นิทีน ห้าล้านมิลลิกรัมเวย์โปรตีนประโยชน์ดีๆสำหรับคนรักตัวเอง
มากินข้าวมาย่าขี้เกียจทำแล้วค่ะ
แล้วล่ะไปหาซุปไก่สดที่ลูกชอบให้คุณแม่หน่อยสิคะ
ดูจบแล้ว ทำไมเราดูจบไวจังสองนาที
อืมเข้าท่า สายสาย ไปนอนคุยละบูนก็ได้นะ
น้ำกินอ่ะลืมซื้อน้ำมากินได้ก็แก ลืมซื้อน้ำแข็งไม่ได้
ไม่มี
ฟ้าดูดิ เกลียดอะ
มันคือแต่ไก่ฮะ
อยู่
คุณค่าน้ำนมฮอกไกโดส่งมอบให้ผิวคุณแล้วค่ะครีมอาบน้ำโชกุบุสึฮอกไกโดมิลค์ซีรีส์ Sparkling Lavender อาบผิวนมนุ่มเติมนมฮอกไกโดให้ผิวนุ่มอีกระดับกับโชกุบุสึค่ะ
เยอะ ไม่มีใครมาดูคลิปเหรอ ยังไม่มีแน่เลย แชร์แล้ว
ถ่านที่ใช้ก็เป็นถ่านชาร์จนะเนี่ย เอาแบตหมดก็ชาร์จ
เกิดจะพื้นที่นะ ลูกมาลูกหนูตักข้าวมาเลยแม่ไม่รู้กินแค่ไหน
Work ไหม
ข้าว
Work ไหม
work เลย
ของฟรี
โอ้
เพิ่มรายเดือนเดือนละร้อยอะเนี่ย
เนี่ยช้อนอยู่นี่
แต่ว่ามันโทรฟรีได้ตั้งสี่ร้อยกว่านาที
มือถือคุยเหรอ
ไม่รู้
ตาวิเศษเห็นนะมีคนดูไลฟ์อยู่
กินไว้อีกนะหนูกินทุกวันนะ
พอดีว่าไม่ได้เปิด YouTube หาอะไรดูอยู่ อืม
เนี่ยถ้าเปลี่ยนอย่างนี้
ช่วงเวลาที่ลูกโตขึ้นฉันต้องตั้งใจเลือกสิ่งดีๆและเลือกนมสำหรับเขา
ตาวิเศษเห็นนะเห็นนะ
ไฮ คิว ยู เอช ที ผลิตจากนมโคแท้ มี เอ เอช เอ และกลาสแอลซีโอส
ข้อมูลบ้าคลั่ง
นมที่คุณแม่มั่นใจ ไฮ คิว ยู เอช ที
ใช่นะ
ฟ้าเปลี่ยนโหมดแล้ว ฟ้าเล่นตอแหลกัน ฟ้าตอแหลกัน
เออ ร้อนจะตาย อืม
อิวอิวอิว
ไม่ได้
อิว
โอ้ยาวอ่ะ
ใหม่มองตัวเองเป็นนักแสดงที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบทอะไรใหม่ก็ใหม่ก็อยากทำไปหมด
อืม เออ
แม่มีมะนาว
อะไรกำลังสองหกแปด เขาจะเรียนเหรอ เขาจะเรียนคณิตใช่ไหม
เออเอออ่ะอ่ะลืมกันได้น้ำแข็งอ่ะ พวกคนขากระดูกไปใช่ไหมครับ รุ่นใหญ่
หลอกง่ายกันจังเลยนะ
วันจะไปอ่ะ
มันอร่อยกว่า
ไปกิโล
แค่ประตูหนีบเมื่อวานอ่ะเจ็บมากเลยตอนนี้แม่งชา
เป็นนางเอกป้ายแดงที่น่าจับตามองมากที่สุดในนาทีนี้เลยค่ะเพราะนอกจากจะสวมบทเป็นเสมอ
กินกันอร่อยมากบ้านก็ตอนกินข้าว
ถ้าวาดนากิโตะเป็นผู้หญิง
ประกายในละครเรื่องประทีปรักแห่งไฟ
เอ้ยถ้าวาดฮาจิเมะเป็นผู้หญิงแล้วก็
ผัดปลาดุกที่ขอผัดสองวันติดเลย
เล่ละครเรื่องล่าสุดที่กำลังถ่ายทำของสาวยี่หวาปรียาการถูกชมว่าดราม่าที่แข็งแรงสุดๆเลยแหละค่ะ
เข้าไหมนอ เอาไงดีฟ้า ผมนางต้องหงิกงอ
สี่ห้าทุ่ม
โอ้โหนางเอกใหม่อย่างสาวยี่หวาปรียาการคิวงานแต่ละเรื่องท้าทายสุดพลังจริงๆค่ะนอกจากพยายามเลี้ยงชีพด้วยความอยู่รอดของแม่และตัวเองในละครประทีปรักแห่งไฟอยู่หน้าจอตอนนี้ล่าสุดก็กำลังถ่ายทำเรื่องเรือนร้อยเล่ห์ประกบรุ่นพี่ร้ายเทพอย่าง
โอ้ ที่สองที่สาม ไม่เป็นไรแม่ไม่ได้ออกตลาดละแม่
โอเค
ตุ้ยเกียรติกมลและหนุ่มหวานเนื้อสาวยี่หวาโดนเข้าใจผิดและโดนพี่ตุ้ยสั่งทำโทษต่อหน้าบ่าวไพร่ในเรือน
เลี้ยงเป็นตู้
สงสัยก็มีตัว
เพราะคิดว่าสาวยี่หวาพาเพื่อนมาทำร้ายเมียรักอีกหนึ่งคนคือสาวแคลร์ฉัตริกาเลยโดนสั่งเฆี่ยนแถมเฆี่ยนด้วยอารมณ์โมโหแรงเกินจริงเพราะโดนแคลร์ทำคุณไสยใส่ฉากนี้อารมณ์มาเต็มกันทุกคนเป็นฉากโชว์พลังดราม่าระหว่างตุ้ยยี่หวาซึ่งสาวยี่หวาก็จัดเต็มที่ไม่กลัวบารมีคุณหลวงตุ้ยผู้มีประสบการณ์
แม่ทำเขาออก
อยากเล่นบ้างจัง
สายตาผิดหวังทั้งรักทั้งเสียใจขณะหนุ่มตุ้ยที่
ผักก็อร่อย ข้าวสุก
เหมือนแบบเป็น
โดนคุณ
เล่นไม่ถูกแม่ก็อยาก
เกมยังไงอะแบบ
รองว่า
ให้กุ้งกินข้าว
คล้ายๆดันกันรันป่าเหรอ
ให้กำลังใจแทบเล่นต่อไม่ไหวเลยล่ะค่ะ
คล้ายๆเลยเหรอ
อร่อยไหม
เขากำลังแต่ง หนังอยู่ตอนนี้
แต่ถ้าแบบคนกินหวานด้วยน้ำตาล
เขาแต่ง หนังการ์ตูนอยู่ตอนนี้
ใจใจ
ฟ้าดู
อยากกินไม่หวานพฤติกรรมอยากกินไม่หวาน
ฮาจิเมะ
สม
พฤติกรรมการกิน
ร้องค่ะก็เราคุยกัน ก็เรารักเขามากแต่เขาไม่สนใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ฝากเรียนมาเรียกมาด้วยครับเร็วๆนี้ครับ
นากิโตะก็ต้องแบบน้ำลายไหล
ขยันผลิตผลงานรัวๆให้แฟนๆจริงๆค่ะกับนักร้องหนุ่มเสีย ลูกโตโรแมนติกโตศักดิ์สิทธิ์แต่งานนี้ไม่ธรรมดาได้นักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์หนุ่มไฟแรงโบ๊ทรณวีหรือบานาน่าโบ๊ทมาช่วยขัดเกลาสร้าง
น่ากลัวมาก
inner ให้หนุ่มโตมากขึ้นกับเพลงซึ้งๆที่มีชื่อว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปประกอบละครนางอายเนื้อเพลงพูดถึงการรอคอยความรักของพระเอกล้วนๆแต่พี่โบ๊ทแอบกระซิบมาว่าน้องโตถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกอินซะจนคิดว่าเป็นพระเอกมาร้องเองจริงๆและเป็นอย่างที่คิดไว้เป๊ะๆโอ้โหพี่ใหญ่ออกตัวแรงขนาดนี้รับรองว่าแฟนๆของหนุ่มโตจะต้องไม่มีคำว่าเสียใจแน่ๆค่ะ
ฟ้าทำไงดี มาเข้าหมด ยัน
พูดแทนพระเอกครับพูดถึงอารมณ์ว่าเออถ้าเราเป็นคู่กันจริงๆเนี่ยมันไม่มีคำว่าสายหรอกอดทนรอนิดนึงเดี๋ยวก็ถึงเวลาของเรา โตถ่ายทอดได้อารมณ์กว่าที่คิดไว้เยอะมากเห็นหน้าพระเอกเลย เป็นหมอเองก็ลองซ้อมที่บ้านดูแล้วก็อัดไว้
ก็พี่แบงค์
ผมมันจะบอกว่าเออว่าเดี๋ยวที่ทำแล้วฟังก็แบบ
ลงลง คลิปนั้นกันเริ่มไปอยู่
เออ เล่นอารมณ์ประมาณนี้ดีไหมอะไรเงี้ยพี่โตเออเดี๋ยวพี่กำลังถามพอดีผมเลยโอเคเขาถามพี่ส่งมาเขาถามทั้งคู่ผมว่าพี่ส่งมาเดี๋ยวผมอ่านให้
ยังไม่ลงสักที รอนานมาก
เพลงนี้นะครับถ่ายทอดโดยน้องโตซึ่งมีความเพราะ
ฟ้าใจ ฮาจิเมะก็ต้องแบบน้ำลายไหลใช่ไหม
ที่ อารมณ์ความสามารถเมื่อเอ็ดทีมสุดท้ายในรายการ Thailand Got Talent ซีซั่น
ต้องเป็นแบบมีขัง
ผลเอกลักษณ์เฉพาะตัวบุกมาถึงอาการมายนนท์ช่องสามงานนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงโชว์ของอวดทักษะดูดูเขียวตัวอ่อนพลิ้วไปกับกีฬายิมนาสติกและร้องเพลงเผยพลังเสียงชวนขนลุกโอ้โหตื่นเต้นสนุกสนานจนทีมข่าวสีสันบันเทิงยิ้มแก้มปริเลยค่ะแถมยังมาชวนชาวไทยร่วมตัดสิน
ไหนนอ เดี๋ยวก็เปิดไปที่มีคังนั่น
The Winner ในการแข่งขันรอบ final ที่รับประกันความเข้มข้นแต่ละทีมขนทีเด็ดเตรียมเซอร์ไพรส์
อยู่ไหนนอ
อ๋อที่ยังอยู่เหรอ
ออกมาประชันกันชนิดที่แทบไม่มี
จะมีเงิน
มีคังจบ
ใครยอมใคร วันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนนี้ ห้าโมงสิบนาทีช่องสามและช่องสามสิบสาม
มีคังน้ำลายไหลอีกตัว
วันนั้นอาบน้ำ
ถ่ายทอดให้ชมเวลา
เป็นคังเป็นตัวที่น้ำลาย
กับย่าสี่ทุ่ม
นี้
ไหล
เป็นรายการทาเลนต์ของประเทศ
หรือแต่ย่าไม่มีเวลา สี่ห้าทุ่มไปอาบน้ำ
ฟ้าเห็นยังที่เขาโพสต์ลงมา
อุ้มไปอาบด้วยกันเลย
โอ้ยใครมาไลฟ์รัวๆเลยตกใจ
ตั้งแต่รอบแรกก็คือประทับใจแล้ว แล้วตอนนี้มันก็เกินความคาดหมายเลยค่ะ
ฮะ
ไม่ได้คิดว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้ถ่ายทอดผลงานต่อไปครับ
ความพิเศษของทุกๆทีมจะมีเพิ่มมากขึ้นในทุกๆรอบอยู่แล้วแน่นอนฝากทั้ง สิบเอ็ด ทีมที่เข้ามาด้วยค่ะ เพราะว่าทุกคนเต็มที่แล้วก็เต็มร้อยจริงๆทานข้าวให้อิ่มค่ะ แล้วก็มาเต็มอิ่มกับโชว์ของพวกเราในรายการ
เขาเขากลัวภาคสามอีกภาคหนึ่งมากเลยเด้อ
Thailand Got Talent ซีซั่นที่หก หนึ่งเดือนหนึ่งเท่านั้น
เดี๋ยวไม่ได้ดู
ฟ้าดู
เจมิน
ฟ้าดูอะไรนี่ ดูฮาจิเมะนะ
Got Talent ซีซั่นหกรอบ final เย็นวันอาทิตย์นี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่
ฮาจิเมะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึงยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเลยค่ะ
มันจะแหลก
ตอนนี้เราไปอัปเดตข่าวกันต่อกับ
อ่า
Flash News และเป็นกำลังใจให้กับสาวกฐินในละครเลือดรักทรนงกันยาวๆเลยค่ะ
เออ
คุณร่างภาพสาวกลับมาจากเมืองนอกด้วยชัดเจนเปรี้ยงแล้วล่ะค่ะ
เออ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอสวยๆจาก
แหละ
Just Sound และมิสเตอร์จากสตูดิโอด้วยนะคะหมดเวลาของลูกแก้วและสีสันบันเทิงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
เต็มเลย อืม
สวัสดีค่ะ
เขาไม่ค่อยไปนะอร่อย
อืมสิ้นหวังผมยาวเลย
สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีตำรวจสภ.เมืองระยองยังสอบปากคำชายทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดซึ่งล่าสุดอาการยังสาหัสเร่งรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
มีครั้งสิ้นหวัง มีครั้งสิ้นหวังนี่คือแบบน่ากลัวมาก นี่ไงที่เขาว่า ฮะ ใช่
ว่าแม่แรง
ล่าสุดสอบพยานถึงสี่ปาก
นากิโตะมันเป็นในนี่ความหวังไม่ใช่ไง
หัวหน้าคสช.
คนข่าวจะถามนี่คือ
เซ็นมาตราสี่สิบสี่ประกาศชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบเพิ่มเติมตอน
วันนี้เราก็จะมารู้สาระ
นี่คืออะไร
นี้เสร็จแล้วจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายโดยมีข้าราชการพลเรือน สิบสาม ราย ตำรวจ หก รายผู้บริหารและ
อืม
นี่ตั้งชื่อแบบนี้
ข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสอง
เอาไปหาแก้วหา
ราย สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานไฟไหม้โรงเก็บอาวุธในกรุงแบกแดดของอิรักทำให้จรวดหลายลูกที่เก็บ
นำไปไว้ให้กินด้วย
ยัง
ไว้พุ่งเข้าใส่ชุมชนแปดจุด
ต้องตี้อะไรล่ะ
มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ไม่กินไปแล้ว
โอ้ย
สี่คนบาดเจ็บสิบสี่คนบ้านเรือนและ
คนเลิกกินไปแล้ว
ความไปเลย
รถยนต์พังเสียหายโรงเก็บอาวุธแห่งนี้เป็นของกองกำลังชีอะห์ที่ช่วยกองทัพอิรักรบกับกลุ่มไอเอส
โคตรแบบ มาโคตรแบบ
พี่ตูน
ฮะ
ตักข้าวให้พ่อหน่อย
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ตซินแอน
อย่ามา
เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต
ทัพพีหน่อยหน่อย
ยาสีฟันเดนทิสเต้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนเชอรัล
ดูแก้วดูกระติกมาให้ย่าด้วย
เอก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เอก
สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอละ ดูมีแก้วมีอะไรเอามาให้ย่า อร่อยไหมใช่เลย
ไม่
หมื่นหมื่นปี หมื่นปีนี่
ถามมันแม่
หมื่นปีนี่ค่อยชั่วหมื่นปีเก่าที่เราเจอไหมลูกกระติกกระเจอไหมเอามาให้ย่านะ
พลาสติก
ติกเล็ก มา แล้วหยิบเป๊ปซี่ช่องฟิตมาเหรอเออเออไม่เป็นหรอก โทษ ดูแบบนี้
เป็นวันที่ตามรถ ไอ้กิจเหยียบคน งานเลยต้องยกเลิกมา หนี ติดหลอดไม่กี่วันละสองสามวันแล้วนะ
แม่เขาไม่ได้ตั้งใจ คนข้างหน้ามันเหยียบ
ไอ้ข้างหน้ามันชน กิจเหยียบซ้ำ หนีเลย ต่างคนต่างหนีเลย ก่อนก่อนน่ะนั่งอยู่ก่อนหลับอยู่ไอ้กิจนักข่าว ตอนนั้นตามกันประมาณตีสาม
ถ้าไม่บอกว่าไม่ใช่คนแม่ไปยังขอโทษตัวเองอย่างเดียวเลยอะ เขาโทษตัวเองว่าเขาว่าเป็นคนเลวให้คนนั้นตาย แบบทั้งหลอนทั้งซึมทั้งแบบ รู้สึกผิด
ฮัลโหล ฮัลโหลฟ้า อยู่บอก
คือแบบปกติมันเป็นคนเฮฮา คนเป็นคนตีน มันซึมมาเลยอะ
วิธีการดูดันกันลันปะตอนที่แปด เราต้องทำการเขียนไป
เนี่ย
ลบ แหลกมากฟ้าเขาบอกว่า
เพิ่มสักนิดมันได้นิดเป็นเรื่องดี
O O N
โอ้มันมาหนักสิบนาทีสิบห้านาที
สาม เขียน อี พี แปดไปก็เจอละ
เข้าใจอยากอยากได้ทำได้ก็อยากได้
แล้วก็ เราไม่ดูบทนี่ไง
เราก็ต้องดูตัวเราด้วยว่า
ฟ้าดูหนังกัน
ไหวไหม
ดูตอนที่แปดกัน ตอนที่แปดที่มันยังไม่มา
พอเราเห็นนะพอเราจะเริ่มหวังงานใหญ่ๆจะเอางานใหญ่ๆแป๊บปุ๊บมันมันเงินหายปับเลย
ขอหยุด live stream เพียงแค่นี้